มายังเอ่ย แป๊บนึงนะครับขอ refresh โอเค นี้เป็น Mazda นะครับผมมาแพ็คคู่เลย2คันนี้นะครับผมต้องบอกว่าเมื่อช่วงต้นปีนะราคา2คันนี้อยู่ประมาณ 500,000 ต้นๆเลยนะครับช่วงต้นปีกับกลางปี แต่ว่าพอมาช่วงปลายปีหั่นราคาลงไปคันละ 6-7 หมื่นบาทเลยนะครับผม และคุ้มมากรถปีใหม่ทั้ง2คันไมล์น้อยทั้ง2แล้วก็เป็นตัวท็อปสุดจากโรงงานนะครับ มาตอนนี้เรามาอยู่กับ Mazda BT-50 Pro นะครับ 2.2 Hi-RACER Gear Auto Navigator จากโรงงาน มาเดี๋ยวผมมาเริ่มจากคันขาวก่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวพาดูรอบๆคันก่อนนะพาดูรูปโฉมก่อน ตัวรถเป็นสีขาวมุกแท้จากโรงงานนะครับเป็นตัว minor นะครับคันนี้เป็นปี 2018 นะครับเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่เปลี่ยนโฉมเป็น All New BT 1.9 นะครับผม ก็คือตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นั่นเอง ผมมีทุกรุ่น อันนี้คือโฉมปัจจุบันนะครับของ Mazda อันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อคืนตอน 2 ทุ่ม รถเพิ่งเข้ามาเลย แล้วก็ส่วนคันนี้นะครับผมก็เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ตัวท็อปมาเดี๋ยวพามาดูรอบๆคันกันก่อนคันนี้ได้ยาง Bridgestone นะครับ ยางยังใหม่อยู่เลยนะคันเนี้ยวันนั้นผมเคยดูรอบนึงยางปี 22นะครับ เจ้าของเก่าเพิ่งเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นเลยคันเนี้ย รถเอี่ยมมากนะครับผมมีกล้องถอยในตัวนะครับแม็กไลเนอร์เดิมจากโรงงาน ซอกเดิมตะเข็บเดิมหมุดรอยแต้มสีทุกอย่างนะครับเดิมทุกจุดนะครับผมไม่มีรอยบรรทุกหนัก นี่นะครับผม เดี๋ยวพามาดูภายใน เกียร์ออโต้6 speed นะครับเครื่อง 2.2 เลขไมล์ 82,300 กว่ากิโล แล้วก็ที่สำคัญได้พวงมาลัย multifunction cruise control จากโรงงานมาเดี๋ยวผมขอรีวิว ข้างในนิดนึงนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ จอแอร์ก็เป็นจอดิจิตอลขับนิ่มมาก BT50 ชมเนี้ยพลาสติกยังอยู่อยู่เลยอะ
เติมฟิลเลอร์นะคะใช้ตัวนี้ได้ค่ะแก้ไขปัญหา
นี่นะครับ ก็เอาใจ สาวกคนที่กำลังตามหา Mazda เกียร์ออโต้4ประตูและราคาแบบจับต้องได้ ปีใหม่ไมล์น้อย ถือว่าคุ้มมากๆถ้าลูกค้าได้ไปใช้นะครับผม แล้วผมหั่นราคาจนแบบ ถูกสุดๆเลย มาเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องคันนี้นะครับเดี๋ยวผมรีวิวเป็นคันเลยอันนี้ให้ดูภายในคร่าวๆนะครับว่าหน้าจอเป็น SD card นะครับมี Navigator จากโรงงานนะครับผม USB Bluetooth ได้นะครับครบแล้วอันนี้คือเป็นจอจากโรงงาน โอเคนะครับ สวยๆช่องใส่แว่น นี่ ใช้งานได้ปกตินะครับเบาะภายในคุมโทนดำ มีช่วงหนึ่งคือแบบ ลูกค้าตามหากันเยอะมากเลยนะ BT 4ประตูเกียร์ออโต้นะครับอันนี้ผมจัดมาให้ถึง2คันไม่ใช่2คันครับ4คันโฉมไมเนอร์2โฉมใหม่ล่าสุดอีก2เอาให้ลูกค้าแบบเข้ามาได้รถกลับบ้านแน่นอน เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องนะครับ นี่ หม้อพักน้ำใสสะอาดนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมๆนะครับไม่มีหย่อนนะครับ ตึงๆเลยรอยแต้มสีในห้องเครื่องอยู่ครบทุกจุดนะครับ รอยแต้มสีหัวน็อตด้วยนะครับ คันนี้แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยเป็นแบต GS นะครับเด็กเอาไปเปลี่ยนเรียบร้อย เป็นแบตแห้งนะครับแบตตรงรุ่นเลยเป็นขั้วหลบนะครับสำหรับพวก Mazda Ford Isuzu ตัวใหม่ส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นขั้วหลบเกือบหมดเลยนะครับ คันนี้จัดไปในราคา 455,000 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นส่งท้ายปีครับผมแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วย เท่ากับว่าราคารถเนี่ยตอนเนี้ย ถ้าตัดประกันภัยชั้นหนึ่งออกไปเหลือแค่ 430,000 อะครับผมมี voucher ให้เลย 20,000 บาท ถูกมากๆ BT 50 นะปี 2018 แท้โฉมไมเนอร์เกียร์ออโต้ตัวท็อปนะย้ำไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับมาเดี๋ยวให้ดูภายในฝั่งนี้อีกรอบหนึ่ง ให้ดูทีละคันนะครับผมไลฟ์2คันพร้อมกันเลย ออปชั่นเหมือนกันนะครับ เอี่ยมมาก แล้วลูกค้าประหยัดเงินไปเยอะมากผ่อนเริ่มต้น 7,500 กว่าบาทได้4ประตูเกียร์ออโต้ปี 18 ไมล์ 80,000 ไว้ใช้อะครับ คุ้มมากนะครับผมบอกเลยนี่ให้ดูครับภายในเบาะไม่มีแตกเลยนะครับ เพราะว่ารถยังใหม่อยู่เนาะ มีที่จุดบุหรี่ด้านหลังด้วยนะครับ นี่ที่วางแก้ว ครบๆแน่นๆ ก็ฝากไว้นะครับคันสีขาวนะครับ 455,000 บาทปี 2018 นะครับเป็นสีขาวมุกจากโรงงานเลยนะครับ สีขาวนี้จะแพงกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับตอนออกศูนย์นะครับ มันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับในเรื่องของสีรถ อีกคันหนึ่งก็ไม่แพ้กันอันนี้ก็เป็นสีไฮไลท์ของ Mazda เหมือนกันสีเปิดตัวของเขาเลยคือสีน้ำตาลนะครับ คันนี้ปี 2019 แท้ๆนะครับ เลขไมล์สุดปังเลยคันนี้ คันนี้ว่าน้อยแล้วนะไป 80,000 เจอคันนี้น้อยกว่า คันนี้ไมล์ 52,000 กิโลนะครับ ถ้าใครชอบสีจัดสีขาวนะครับถ้าใครอยากได้ไมล์น้อยกว่าหน่อยก็มาเอาคันนี้ได้นะครับมาเลือกได้เต็มที่นะครับแต่ว่าผมรับประกันสภาพทุกคันว่าสวยทุกคันเข้ามาดูรถตัวจริงไม่ผิดหวังแน่นอนนี่พลาสติกตรงที่บันแดกยังอยู่ครบเลยนะครับ เกียร์ออโต้6 speed ออปชั่นภายในเหมือนกันหมดเลย
แผ่นเล็บจอเดิมเหมือนกัน
หน้าจอบลูทูธนะครับ SD card Android คือทุกอย่างเหมือนกันครบ อันนี้มันจะเป็นจอจากโรงงานนะครับมันจะไม่เหมือน Android ที่เราติดตั้งเองนะครับแต่ถ้าลูกค้าต้องการจะอัปเกรดให้เหมือนเป็น Android ที่เราติดตั้งเองเพื่อให้มันเสถียรก็ได้อันนี้เป็นสิทธิ์ของลูกค้านะครับ แต่ว่านี้คือหน้าจอเดิมๆจากโรงงานที่เขามีให้เพราะว่าเขารถเขาเป็นตัวท็อปนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบคันนะครับซอกเดิมตะเข็บเดิมนะแผ่นเพจทุกอย่างใสกิ๊บเลยนะครับ หัวน็อตสวยมาก ให้ดู กระบะ คันนั้นว่าไม่เคยขนนะคันนี้ก็ไม่เคยขนเหมือนกัน <laughs> ไม่มีรอยอ่ะแม็กเลเนอร์ไม่มีรอยบาดอ่ะ เยี่ยมมากนะครับเนี่ยรอยแต้มสีอยู่ครบทุกจุดนะครับ ตัวนี้เป็น ยาง Bridgestone นะครับคันนี้เป็นยางติดรถนะครับยางปี19เพราะว่ารถเขาวิ่งน้อยแต่ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับเราจะเช็คสภาพอะไรให้ครบหมดนะครับก่อนส่งมอบรถอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูห้องเครื่องด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรุ่นเดียว แตกต่างกันแค่ปีเดียว คือคันสีขาวปี2018คันสีน้ำตาลปี2019นะครับ สภาพไม่แพ้กัน นี่ให้ดูนะครับห้องเครื่องรอยแต้มสีอยู่ครบหมดนะครับ ตัวนี้หม้อพักน้ำเขาจะเป็นสีเขียวนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ แบตเตอรี่ GS แบตใหม่เหมือนกันผมเบิกแบตใหม่ให้ทั้งคู่เลย จัดไปในราคา 455,000 บาทเท่ากันนะครับคันนี้ได้ปีใหม่กว่าปีหนึ่งนะปี 2019 แล้วก็เลขไมล์น้อยกว่า เลขไมล์ 50,000 กว่ากิโลนะครับ ที่สำคัญฟรีประกันภัยชั้น 1 เหมือนกันนะครับผมถ้าลูกค้าบอกว่าไม่อยากได้ประกันภัยชั้น 1 ขอลดราคาได้ไหมได้นะครับผมยินดีผมมี voucher ให้เลย 20,000 นะครับผม ถ้าไม่รับประกันภัยชั้น 1 รถพวกนี้เหลือแค่คันละ 435,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะปีใหม่ไมล์น้อย4ประตูเกียร์ออโต้ครบกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ มาเดี๋ยวผมพาดูรอบๆคัน ไฟตัดหมอกนะครับผม จากโรงงาน ไฟตัดหมอกจากโรงงานทั้งสองคันนะครับ ช่วงล่างเอี่ยมๆนะครับ ช่วงล่างเอี่ยมๆนะ หัวนงหัวน็อตสวยๆนะครับผมไม่มีรอยบรรทุกหนักนะครับ รถใหม่นะครับ ทั้งสองคันเลยเดี๋ยวให้แพนมาดูคันสีขาวด้วยนะครับช่วงล่างไม่แพ้กันเลยนะครับ เอี่ยมๆนะครับผม ก็ฝากไว้พิจารณานะครับ2คันนี้นะครับคันละ 455,000 บาทฟรีทันทีประกันภัยชั้น1นะครับผ่อนเริ่มต้น 7,500 กว่าบาทเท่านั้นจัดสูงสุดได้7ปี84งวดนะครับผม มาเลือกเอาได้เลยอยากได้คันไหนชอบคันไหนแล้วผมยินดีให้ทดลองขับทุกคันนะครับผม ข้อได้เปรียบของลูกค้าคือลูกค้าสามารถขับเปรียบเทียบกันได้เลยนะถ้า ผมให้ลูกค้าเลยมาขับมาลองเลยทั้งสองคัน เอ้ยคันนี้รู้สึกมันนิ่มกว่าก็มาซื้อคันนี้ไปคันนี้รู้สึกมันกระด้างไปหน่อยเรามาคุยกันได้นะครับหรือว่าจะเป็นเพราะยางคันนี้ยางปีเก่ากว่าเปล่าอยากได้ยางใหม่มาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมจัดให้อยากได้คิ้วล้ออยากได้กระจังหน้าแต่ง ผมจัดให้ เป็นโปรโมชั่นส่งท้ายปีของ iCar นะครับผม มาเดี๋ยวผมขอดูรอบๆคันอีกทีนึง อันนี้ภายในสีน้ำตาล ไม่แพ้กันนะครับเอี่ยมมาก แต่ฟิล์มนี้ไม่รู้ว่าเขาติดยังอ๋อฟิล์มนี้ติดใหม่ แล้วทำไมตรงฟิล์มฝั่งนู้นจะมีรอยนิดนึง เดี๋ยวผมดูให้อีกทีนะครับ
ยังเลยพี่
โอเคนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็ฝากไว้พิจารณาได้เลย คุ้มแน่นอนนะครับสองคันนี้ สุดปังเลย เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ All New ตัวนี้ไม่ใช่ All New นะครับ ตัวนี้เป็น New Mazda BT-50 Pro 2.2 Hi-RACER ตัว Minor Change นะครับผม ปี 2018 กับ 2019 นะครับ เป็นตัว Change ทั้งคู่นะครับ โอเคนะครับผม คันละ 455,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 7,500 กว่าบาท ฟรีประกันภัยชั้น 1 ไปเลยทุกคันนะครับผม โอเคครับ ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรถอะไรเดี๋ยวผมคอยอัปเดตให้ทุกวันเลยนะครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวตอนบ่าย ถ้าทีมงานไม่ติดธุระกันเดี๋ยวผมจะไลฟ์เพิ่มให้อีกนะครับ แต่ที่แน่ๆทีมงานต้องไปถ่ายรูปอีกหลายครั้ง โอเคนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม